ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
พายุเตรียมกระทบอีกรอบ หีนหนามหน่อดึงฝน สามถึงแปด กันยายนฝนตกชุกพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาติดตามในด้านของเส้นทางของพายุหีนหนามหน่อนะครับ ซึ่งในขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งนะครับอยู่บริเวณด้านตะวันออกเฉียงเหนือ มีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเส้นทางหลังจากที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศฟิลิปปินส์ มุ่งหน้าเคลื่อนตัวขึ้นสู่ประเทศญี่ปุ่นต่อไปนะครับ ซึ่งในด้านของพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยก็จริงนะครับ แต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ดึงฝนดึงลมดึงเมฆให้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งในด้านของพายุไต้ฝุ่นหีนหนามหน่อพัฒนาตัวขึ้นเป็นกำลังแรงนะครับ อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นได้นะครับในระยะต่อไป ซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะครับซึ่งในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบหกจุดแปด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ สองร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยนะครับ จากการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้มีกำลังแรงขึ้น ดังนั้นขอให้ระวังนะครับในช่วงวันที่ สาม เป็นต้นไป จนถึง แปด กันยายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับ ส่วน สามสิบ กันยายนในวันนี้นะครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุม บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนนะครับ ดังนั้นประเทศไทยยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ และฝนตกหนักพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ จากนั้น สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเพิ่มกำลังขึ้นนะครับ เป็นกำลังปานกลาง ทำให้ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วน สาม กันยายนนะครับ จนถึง แปด กันยายน จะมีร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสาน ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ฝนตกหนักจนถึงหนักมาก และฝนตกชุกหนาแน่น ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ในช่วงแรกนะครับ พื้นที่ภาคเหนือ สามสิบ สิงหาคมฝน สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สี่ กันยายนฝนเพิ่ม สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบ สิงหาคมจนถึง หนึ่ง กันยายนฝน สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สองถึงสี่ กันยายนฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกหนักบางพื้นที่ พื้นที่ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ส่วนฝนตกหนักจะเน้นในช่วงวันที่ สามสิบ สิงหาคม และ สามถึงสี่ กันยายน กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในช่วงวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สามสิบ สิงหาคมฝน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สี่ กันยายน ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ตลอดทั้งช่วงนะครับ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนในช่วงหลังนะครับ สามถึงสี่ กันยายน ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนในวันนี้นะครับ จากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก จากประกาศล่าสุด หกนาฬิกาของวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง เน้นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบน และบริเวณทะเลฝั่งอันดามันทางตอนบนนะครับ จึงทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงในช่วงนี้ ภาคเหนือในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นอุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ดังนั้นนะครับ โดยสรุปพื้นที่ของฝนนะครับ ทั้งประเทศไทยทางตอนบนและบริเวณภาคใต้ ในช่วงนี้ภาคใต้คลื่นลมมีกำลังอ่อนลงนะครับ คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และมากกว่า หนึ่ง เมตรในบางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน โดยเฉพาะทางตอนบนนะครับ ฝนจะลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยส่วนมากจะเน้นการตกในฝั่งล่างๆนะครับ และอีสานฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนเข้ามาในคืนนี้นะครับ คืนวันที่ สามสิบ ต่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืนของวันนี้ อีสานฝั่งตะวันออกนะครับ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จะมีฝนเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ก็ขอให้เตรียมตัวรับมือฝนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ที่จะพัดนำฝนเข้ามา ส่วนนะครับพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออก ฝนจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และกรุงเทพนะครับ ยังมีฝนในบางพื้นที่จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วนฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนในช่วงนี้ฝนจึงลดลงนะครับ จากนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลาง ที่จะเริ่มพัดฝนเข้ามาในบางพื้นที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ จนถึง สอง กันยายน จะทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ และฝนฟ้าคะนองก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นในช่วงวันที่ สามถึงแปด กันยายนของจริงมาแล้วนะครับ จากการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ของพายุไต้ฝุ่นกำลังแรงในขณะนี้นะครับ หีนหนามหน่อนะครับที่จะเคลื่อนตัว โดยจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก่อนที่จะหันหัววกกลับ จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้น ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ จะมีฝนตกชุกหนาแน่นฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ช่วงระยะเวลาดังกล่าวระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งที่จะเข้ามานะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ